สวัสดีค่ะ หนึ่งในนโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะเพื่อนก็คือการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการในหน่วยงานของกทมค่ะ ที่ผ่านมานะคะมีการคัดเลือกคนพิการเป็นข้าราชการกทมเนี่ยจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงสิบเก้า มกราคม หกหก นะคะ กระบวนการคัดเลือกค่ะก็มีการสอบข้อเขียนค่ะ ซึ่งกทมเนี่ยมีการจัดห้องสอบพิเศษนะคะ ให้เหมาะสมกับความพิการประเภทต่างๆค่ะ กรรมการควบคุมสอบเองก็ต้องใช้ภาษามือนะคะเพื่อนสำหรับคนพิการทางการได้ยินนะคะ และมีโปรแกรมพิเศษค่ะ ช่วยอ่านนะคะสำหรับผู้พิการทางสายตาค่ะ รวมถึงค่ะเพื่อนมีการสอบสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ซึ่งการสอบสัมภาษณ์เนี่ยกรรมการเนี่ยต้องใช้ภาษามือสัมภาษณ์นะคะเพื่อนสำหรับผู้พิการทางการได้ยินค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะผู้คุมสอบเนี่ยที่มีความเข้าใจกันเพื่อนต้องเข้าใจกับธรรมชาติของผู้พิการนะคะ ทั้งภาวะธรรมชาติและอารมณ์ค่ะ รวมไปถึงการใช้ข้อสอบที่เหมาะสมนะคะเพื่อนให้คนพิการเนี่ยเขาได้แสดงถึงศักยภาพของตนเองนะคะ แล้วนำศักยภาพของคนพิการเนี่ยมาใช้ให้เหมาะสมกับตำแหน่งและการทำงานของกรุงเทพมหานครค่ะ รวมถึงค่ะเพื่อนการอำนวยความสะดวกนะคะอื่นๆค่ะของผู้เข้ามาสอบนะคะ เช่นการเตรียมพื้นที่จอดรถให้คนพิการนะคะ หรือห้องน้ำค่ะเพื่อน ซึ่งคนพิการเนี่ยที่เข้ามาสอบนะคะ เขาเป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาค่ะเพื่อน จึงเป็นหน้าที่ของกทมค่ะ ที่ต้องดูแลให้อย่างดีนะคะ และวันนี้ค่ะก็มาถึงค่ะเพื่อนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ช่วง เก้าโมงเช้านะคะ ที่ห้องเจ้าพระยาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้าค่ะ ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์นะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยพร้อมด้วยคณะค่ะ ร่วมค่ะต้อนรับข้าราชการบรรจุใหม่ค่ะเพื่อน ซึ่งเป็นคนพิการนะคะที่ผ่านการคัดเลือกค่ะ เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการค่ะโดยการดำเนินการคัดเลือกในครั้งนี้ค่ะเพื่อนมีผู้สมัครมากถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า คนนะคะ สอบผ่าน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนค่ะ และได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครสามัญทั้งสิ้นจำนวน เก้า คนนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยกทมจะจัดเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้ค่ะพ่อเมืองกล่าวค่ะว่าเป็นการทำตามนโยบายให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะ จะได้มีเพื่อนๆที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ หลากหลายทางสติปัญญา รวมถึงนะเพื่อนหลากหลายทางการเคลื่อนไหวค่ะ ถ้าเราเนี่ยดูแลเขาเหล่านี้ดีนะคะ ดูแลได้เนี่ยก็จะทำให้เมืองกรุงเทพของเราเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนค่ะผู้ที่ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการในวันนี้ค่ะเพื่อนไม่ใช่แค่ว่าเขาเป็นคนพิการนะคะ แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถจริงค่ะ ซึ่งอาจจะใช้มากกว่าปกติด้วยนะคะ เพราะเขาเนี่ยเคลื่อนที่ยากถูกไหมคะ หรือฟังไม่ได้ยินค่ะ แต่สุดท้ายพวกเขาก็สอบผ่านนะคะเพื่อน เพราะเมืองถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญนะคะ แล้วก็เมืองเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการดูแลทุกคนค่ะ การดูแลเส้นเลือดฝอยเพื่อนๆไม่ใช่แค่ดูแลประชาชนในพื้นที่ที่อาจจะยังไม่ที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงโครงการของรัฐหรือระบบสาธารณะเท่านั้นนะคะ แต่เราเนี่ยต้องคิดต่อไปว่าการมีอาชีพของเส้นเลือดฝอยโดยเฉพาะผู้ทุพพลภาพเพื่อนๆที่จะสามารถ ใช้ศักยภาพของตนเองได้นะคะ จะทำให้เขาเนี่ยภูมิใจในตนเองค่ะ รู้สึกมีคุณค่าทั้งต่อตนเองนะคะ และก็สังคมค่ะ สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้นะคะ ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นค่ะเพื่อนดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและมีศักดิ์ศรีค่ะ ถือว่าค่ะเพื่อนนโยบายข้อที่สองร้อยสิบสามของพ่อเมืองของเราค่ะ คือการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการในหน่วยงานกทมเนี่ยเป็นมิติใหม่นะคะเพื่อน แล้วก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ แสดงถึงการเท่าเทียมนะคะเพื่อนหรือความเสมอภาคอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ก็แล้วเจอกันกับกิจกรรมดีๆของท่านผู้ว่าของเรานะคะเพื่อนครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ